เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีฝ่ายเสนอ ในวันนี้ทีมโรงเรียนป่าเด็งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบุรี มาโต้สาระวาทีในญัตติที่ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยจงบอกแนวทางในการควบคุมการผลิต ถ้าไม่เห็นด้วยจงบอกแหล่งพลังงานทางเลือก ดิฉันในฐานะหัวหน้าฝ่ายค้าน พวกเราไม่เห็นด้วยที่ประเทศไทยจะมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในตอนนี้ เพราะเรามีความเชื่อว่าในทุกความเจริญก้าวหน้าคือความเสื่อมถอยของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เป็นอันตรายในปัจจุบัน ทุกท่านทราบหรือไม่ โลกของเราไม่สามารถรองรับการปล่อยมลภาวะที่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ได้อีกแล้ว ความก้าวหน้าไม่มีประโยชน์อะไรหากขาดสมดุลกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มหาศาลก็จริง แต่ก็ส่งผลกระทบกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ข้อแรกใช้เงินลงทุนก่อสร้างสูงกว่าโรงไฟฟ้าแบบอื่น แม้การลงทุนในพลังงานนิวเคลียร์จะมีต้นทุนต่ำด้านพลังงาน แต่ต้นทุนด้านการก่อสร้าง ระบบความปลอดภัย ระบบการจัดการ ด้านบุคลากรที่มีประสบการณ์ และการใช้เงินในการบำรุงรักษาเป็นจำนวนมหาศาล ข้อ สอง โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ยังมีความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ การก่อวินาศกรรมจากหลาย ๆ เหตุการณ์ทั่วโลก อุบัติเหตุจากนิวเคลียร์ทำให้พื้นที่แถบนั้นกลายเป็นแดนรกร้าง ไม่สามารถอยู่อาศัยได้เป็นร้อยปี การขาดบุคลากรที่มีประสบการณ์ การบำรุงรักษาที่ไม่ถูกต้องเกิดการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสี อาจกลายเป็นฝันร้ายของประเทศไทยในอนาคต ทีมของเราจึงอยากเสนอแนวทางการใช้พลังงานทางเลือกเพื่อทดแทนการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ลำดับต่อไปขอให้ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งได้พูดถึงแหล่งพลังงานทางเลือก
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ จากญัตติที่ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยจงบอกแนวทางในการควบคุมการผลิต ถ้าไม่เห็นด้วยจงบอกแหล่งพลังงานทางเลือก สำหรับแหล่งพลังงานทางเลือก ผมคิดว่าแม้พลังงานทางเลือกที่เป็นพลังงานสะอาด อาจจะไม่สามารถทดแทนไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศได้ทั้งหมด เทียบกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ แต่พลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานชีวมวล หรือแม้กระทั่งพลังงานจากขยะ สามารถลดการใช้พลังงานที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมได้ ผมจึงอยากเสนอให้มีพลังพลังงานสะอาดรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชน เช่น การใช้โซลาร์เซลล์เพื่อลดการใช้พลังงาน แม้ไม่อาจจะลดภาระค่าไฟทั้งหมดในครัวเรือนได้ แต่สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ สุดท้ายนี้แม้ว่าการใช้พลังงานทดแทนในครัวเรือนนั้น จะมีผลน้อยต่อการใช้ไฟฟ้าในระดับประเทศก็ตาม แต่ผมมีความเห็นมีความคิดเห็นว่า ถ้าเราทุกคนสนับสนุนและผลักดันพลังงานทดแทน ในระดับครัวเรือน จะช่วยให้ประเทศไทยลดภาระใช้พลังงานส่วนอื่น ๆ ในผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับ ถ้าลำดับต่อไปขอให้ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองได้ปิดประเด็นครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ จากญัตติที่ว่าโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยจงบอกแนวทางในการควบคุมการผลิต ถ้าไม่เห็นด้วยจงบอกแหล่งพลังงานทางเลือก จากที่กล่าวมาข้างต้นทีมของเราไม่เห็นด้วยที่จะมีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในตอนนี้ เพราะผลเสียที่จะเกิดขึ้นสร้างความเสียหายแก่มนุษย์และสิ่งแวดล้อม เกิดความเสี่ยงจากอุบัติภัยต่างๆ ทั้งยังใช้เงินลงทุนและการดูแลบำรุงรักษาที่ใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล ควบคู่กับการใช้บุคลากรที่มีประสบการณ์ ความรู้ความสามารถ พวกเราจึงใช้แหล่งพลังงานทางเลือกที่เป็นพลังงานสะอาดมาใช้ทดแทน ซึ่งเป็นการส่งเสริมการประหยัดพลังงานและช่วยลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อม สร้างความตระหนักถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ การดำรงชีวิตของมวลมนุษย์ ทำให้เกิดการตระหนักถึงการลดใช้พลังงาน หันมาใช้พลังงานสะอาด เช่น โซลาร์เซลล์ กังหันลม เป็นต้น แม้ไม่อาจลดภาระในการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในครัวเรือนได้ แต่สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ ความก้าวหน้าไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากขาดสมดุลกับสิ่งแวดล้อม ทีมของเราสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน ลดปัญหามลพิษ และการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ